ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม JasonMask Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ ID เถื่อนเข้า Minecraft เวอร์ชัน 13W19A นั่นนะครับ ซึ่งที่จริงผมก็เคยสอนวิธีการเข้า 13W17A นะครับ แต่ว่านี่ 19A นะครับที่จริงเนี่ยมีน้องอยู่คนหนึ่งในเฟซผมเนี่ย ได้บอกผมว่า เฮ้ยพี่เจผมเข้า 13W19A ได้แล้วนะเขาก็ให้ลิงก์โหลดมา ผมก็เพิ่งรู้มาว่ามันอัปเดตเวอร์ชันครับ งั้นเราไปดูวิธีการลงเลยแล้วกันฮะ อย่างแรกครับให้คุณไปที่ Google หรือเบราว์เซอร์คุณก็ได้ครับ แล้วแต่นะคุณจะใช้อินเทอร์เน็ต Firefox หรือ Google Chrome ผมขอใช้ Google Chrome แล้วกัน นะ Google Chrome ครับ Google Chrome ผมเป็น Windows 8 นะครับต้องขอโทษด้วย ครับสำหรับใครอยากจะ ทัก ผมหรืออยากมาคุยกับผมก็นี่ครับ แอดมาได้ครับ หรือจะ แฟนเพจผม ก็ได้นะ ยังไม่มีอะไรมาก นะ อันนะครับแค่ออนก็ทักแล้วนะ ก็ให้คุณ ไปที่เว็บนี้เดี๋ยวผมจะลิงก์ผมจะไว้ใต้ description นะ เข้าไปครับ ให้คุณ กดโหลดครับ คุณสังเกตตรงนี้ได้นะครับเวอร์ชันเพราะตอนนั้นผมใช้เวอร์ชัน 0.2 นะครับแล้วก็ใช้ไม่ได้ ตอนนี้เขาอัปเดตเป็น 0.7 นะ ฮะแล้วให้กดเริ่มดาวน์โหลดครับ นี่ปิดไปเลยครับ ยากนะ กดอะไรกันจังฮะ <laughs> โอ้โห ไม่เล่นครับโทษที <laughs> แล้วก็รอมันโหลดเสร็จโอเคให้คุณเปิดขึ้นมา ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนได้ แตกไฟก็ได้ครับ อย่างเงี้ยทุกทีอ่ะ ให้คุณเปิดขึ้นมา จะได้เงี้ยฮะ แล้วให้คุณไปที่ Start ครับ แล้วก็ Run หรือถ้าเป็น Windows 7 ก็จะมีช่อง Search นะให้เขียนไปว่า %app data ซึ่งจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ อย่างที่ขึ้นมานะ ก็แต่ของผมมันไม่มีปุ่ม Start นะ ขอโทษด้วยเป็น Windows 8 นะไอพิมพ์มาอย่างเงี้ย %appdata % นะ พิมพ์อย่างนี้นะ ก็จะได้มา เข้าเลย เนี่ยไป .minecraft ครับ ครับ แล้วก็ให้คุณนะครับ ก๊อปทั้งหมดครับ ลากมาใส่ในนี้ เนี่ย ครับเนี่ยนะอันนี้ก็ให้คุณเข้าเนี่ย MC Open เลยอย่าง เนี่ยรอสักครู่ครับ ถ้ามันเกิดถามที่อยู่ไฟก็ให้คุณ เลือกที่อยู่ว่าเลือกแฟ้มของ .minecraft ครับว่าคุณอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองนะครับเลือกเวอร์ชันได้ไหมครับ 13W19A นะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูแล้วกัน ตรงนี้ใส่ชื่อไปนะ เดี๋ยวผมขอทดสอบดูแล้วกันนะแล้วกดเพย์นะ ถ้ารอมาโหลดครับ ส่วนเพลงนี่ผมใช้เปิดเอานะ เปิดในเครื่อง ตัวนี้ก็ไม่ต้องปิดนะครับ เปิดไว้ เฉยๆเปิดไว้เถอะพับหน้าจอไปก็ได้ ปิดไปหมดเลยครับ ทำไมมันยังอยู่ ทำไมครับเนี่ยเข้าได้ฮะ 13W19A นะ เนี่ยเข้าไปดูเลย เดี๋ยวผมจะ เนี่ย คม แต่ตอนนี้ผมใช้ ID เถื่อนเข้านะ เนี่ยม้า ไข่เสกม้าก็มีนะเนี่ยบล็อกดินเหนียวเหนียวนะฮะ ฟาง อะไรพวกนี้นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้อ้าว มันบักนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ